โอ้วันนี้พ่อจะมาดูของเล่นนะครับแหมสั่งมา เลโก้ช้างตัวต่อช้างนักรบ วันนี้ก็ต่อไปแล้วเมื่อคืนนี้ <laughs> 1ตัวลืมอัดวิดีโอไว้พอดีมี2ตัว เราก็เริ่มต่อกันที่หัวและตัวของช้างก่อน ก็ต่อยากอยู่นะครับอันนี้เราก็มาต่อ เขาเรียกอะไรนะ เครื่องทรงนะครับเสื้อของเขา เริ่มมาแล้ว ชุดเกราะของเขานะเต็มเลยทีนี้โอ้โห กว่าจะได้ ต่อนี่โอ้โหมือหงิกเลย ฟ้า ก็สวยดีนะครับ แล้วก็มีมาข้างบนอีก นี่คุณพ่อก็ต่อมาเอาหัวหลุดหัวหลุด อันนี้เด็กๆก็จะได้เล่นกันอย่างสนุกนะครับ ช้างชนกันครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะติดอาวุธให้กับ เจ้าช้างตัวนี้นะครับ เด็กๆสามารถหาซื้อได้นะครับในแอปสีส้มนะฮะ แต่ก็ส่งมาจากต่างประเทศนะรอนิดนึง นี่2ตัวสวยๆครับโอ้โห สู้กันแล้ว นี่คือช้างศึกนะครับ บ๊ายบาย